สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างอัฐวาซาบินะครับ วันนี้ก็อยู่กับเครื่องตัดหญ้า สองจังหวะนะครับ เครื่องนี้เคยสตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทติดตัดได้ปกติ เจาะ ทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาล้างคาบู แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนดูว่ามันจะติดไหมนะครับ หรือมันจะเป็นที่ตัวอื่นนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ว่า ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะถอด คาบูออกมาก่อนนะครับ ถอดคาบู นะ อันนี้ไม่มีกรองเลยนะครับ ไม่มีกรอง ปกติมันจะมีฝาปิดกรองนะครับ เดี๋ยวถอดฝาปิด เดี๋ยวถอดชุด หม้อกรองมันออกก่อนนะครับ นี่นี่จะเป็นชุดหม้อกรองของมัน ปกติจะมีฝาปิดแล้วก็มี ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำนะครับ อันนี้ก็ถอดออกมา แล้วก็จะถอดตัวคาบูมาล้างนะครับ นี่ภาพเก่ามากเลยนะครับ มาดูกันว่ามันจะติดไหมนะครับ เครื่องที่มันเคยติดนะครับ แล้วทิ้งไว้นะครับ อันนี้ยังไม่ดึงสตาร์ทดูเลยนะครับ ปึ๊บ เครื่องดึงแน่นอยู่นะครับ เครื่องดึงแน่นนะครับ ก็ถอดตัว คาร์บูเรเตอร์มันออกมา ถอดลูกชักคาบูออก เดี๋ยวเราจะล้างคาบูกันนะครับว่า มันจะติดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้คือคาบูของสองจังหวะนะครับ คาบูก็ ใหม่ๆคลิกๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปล้างดูกันว่า ล้างเสร็จแล้วมันจะติดหรือเปล่านะครับ ไปเดี๋ยวถาดก่อน อ่ะคาบูของเครื่องสองจังหวะก็จะน้ำมันก็จะ ผสม สองทีนะครับ น้ำมันอ่าน้ำมันเบนซินนะครับ ผสมกับสองทีด้วย ผสมกับน้ำมันสองทีนะครับ ในเรื่องของคาบูตัวนี้นะครับ จะไม่เหมือนตัวสี่จังหวะนะครับ อ่า ก็ถอดก๊อกน้ำมันออกก่อนนะครับ จะถอดก๊อกน้ำมันถอดก้นคาบูได้หมดนะครับ แล้วแต่เราสะดวกว่าจะถอดตัวไหนก่อนนะครับ ก็เป็นน็อตไขควงนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวเราต้องลองล้างดูก่อนนะครับล้างดูแล้วก็เป่าลมอย่าอย่าเพิ่งไปถอดก็ได้ครับตัวนี้นะครับข้อแนะนำเพราะว่าถอดแล้วมันชอบ ไม่อยู่นะครับน้ำมันนะครับน้ำมันชอบรั่วนะครับก๊อก ก๊อกชอบปิดไม่อยู่นะครับถ้าเราไปถอดมันออกมาแล้วนะครับก็แนะนำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถอดแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งถอดก็มีปลั๊กเกนนะครับภายด้านในก็จะมีกรองนะครับกรอง เป็นกรอง อ่า อันนี้ปลั๊กเกน คอคาบูผมไม่มีเปลี่ยนนะครับซึ่งผมจะไม่ไม่แกะนะครับจะไม่แกะจะใช้ของเดิมเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะถอดล้างฝุ่นออกนะครับถอดน็อตน็อตพวกนี้ถอดออกผมจะถอดเลยนะครับถอดล้างเศษฝุ่น นี่ ก็ถอดถ้วยคาบูนะครับ คาบูสองจังหวะจะล้างไม่ยากนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนคาบูรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เหมือนของมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ นี่ จะมีถ้วยคาบูมีลูกลอยนะครับมีลูกลอยแล้วก็ มีตัวเข็มนะครับเข็มลูกลอย เข็มน้ำมันเนี่ย ไอ้เกียร์ตัวนี้แน่นติดเลย อือ จะไม่มีอะไรแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับจะมีนี่ลูกลอยแล้วก็ มีเข็ม มีเข็มลูกลอยเข็มน้ำมันนะครับนี่เข็มน้ำมันเหมือนกันเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับตัวนี้นะครับ จะมีฝั่งหนึ่งที่แบนๆนะครับไว้ล็อกนะครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกลมๆนะครับ พวกปลั๊กเกนพวกนี้ผมจะไม่ได้ถอดนะครับจะใช้ของเดิมเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่มีเปลี่ยนนะครับก็ถอดนมหนูออกมา เพื่อที่จะล้างนะครับ นี่ อ่าก็ประมาณนี้นะครับชุดนี้ก็ไม่ถอดก็ได้นะครับน่าจะล้างได้อยู่ ก็ทำการใส่น้ำมันเลย ใจดีก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะปะเกนเผื่อมันรั่วนะครับ แต่เนี้ยผมไม่มีของนะครับไม่มี ไม่มีพวกประเกนใหม่นะครับ ก็ของเดิมจะไม่ไปแตะมันนะครับเดี๋ยวมันจะไม่อยู่ ก็พยายามระวังเอา ด้านนอกก็ต้องล้างให้สะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเศษฝุ่นจะเข้าไป เพราะว่างานเครื่องตัดหญ้ามันเป็นงานลุยอยู่แล้วนะครับ เจอฝุ่นเจออะไรเยอะก็พอสมควรแล้ว ก็ล้างทั่วไปเดี๋ยวขอแต่งประเก็นกัน ขอขูดประเก็นที่มันล้ำออกมากัน นะครับ เดี๋ยวมันจะไปพับกับตัว หน้าสัมผัสแล้วมันจะ ไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องขูดออกแป๊บหนึ่ง ขูดตัดส่วนที่มันเกินเฉยๆนะครับ อันนี้จะทำไม่ทำก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใช้ประกินเดิม ถ้าประกินใหม่ก็ไม่ต้องทำนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ฉีดตามรูต่างๆนะครับ ให้ทั่วเลย ล้างไปเลยน้ำมันล้างให้มันสะอาดนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลือง สำคัญตามรูนะครับเนี่ยเป่าตามรู เป่ารูน้ำมันไหลเข้าเนี่ยระวังตัวกรองนะครับ กระเด็นหายนะครับเนี่ยตัวกรองด้านใน เป่าลมทำความสะอาดแล้วก็วางไว้ เก็บไปนะครับ ทำความสะอาดทีละตัวทีละตัวไปเลยนะครับ อันนี้เป่าก็เป่ารูทางน้ำมันเข้านะครับ เป่าเสร็จแล้วก็ใช้น้ำมันบีบเข้ารูนะครับ ดูว่าน้ำมันไหลออกมาทางรูนี้ไหม ถ้าไหลก็โอเค แสดงว่าก๊อกใช้ได้นะ ใช้ได้ปกตินะครับ นมหนูก็เป่าให้มันทะลุ ก็ส่องดูด้านในนะครับ ส่องดู ดูด้านในนะครับ ว่าเห็นแสงด้านในไหม ถ้าเห็นก็โอเค ไม่มีอะไร อันนี้ก็ทำความสะอาดเป่าทั่วไป เศษฝุ่นล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปติด รูน้ำมันเวลาตอนเราประกอบ โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะทำการประกอบนะครับ ประกอบ ประกอบแล้วก็ใส่น้ำมันติดเครื่องดูนะครับ อันนี้จะไม่ตัดต่อเลย ถ่ายยาวไปเลย นะครับ ดูดิว่ามันจะติดไหมนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันก็ต้องจุดหมายเราก็คือเครื่องต้องติดนะครับ อ่ะ ก็ใส่นมหนูเข้าไป ปึ๊บ ไม่ต้องขันแน่นนะครับ ไม่ต้องขันแน่น ก็ใส่เข็มลูกลอย เข้ากับขาเหล็กของมัน ปึ๊บ เอา นี่ ขาเหล็กมีสองฝั่งนะครับ เอาเงี้ยงที่มันมีเงี้ยงนี่เห็นไหม ขึ้นด้านบนนะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ แล้วก็สลักนะครับ สลัก เอาฝั่งกลมๆนะครับ เข้าไป ยัดเข้าจากฝั่งนี้ ลืมนะครับ มันจะมีฝั่งที่เขาเว้าไว้ให้อยู่นะครับ นี่ เห็นไหม อ่า แล้วก็ยัดเข้าฝั่งนี้นะครับ อืม นี่ยัดเข้ามันจะล็อกแน่นเลยทีนี้ก็จะหลุดไม่ได้นะครับ แล้วก็ลูกลอยนะครับลูกลอยก็มันจะมีตำแหน่งที่ ช่องใส่อยู่ก็ใส่ลงไปพอดี นะครับแล้วก็ประกบปิดฝาไปเลย ปึ๊บแล้วก็ขันน็อต ปิดน็อตน้ำมัน เดี๋ยวก็ประกอบก๊อกน้ำมันนะครับอย่าลืมประเก็น เกนเข้าไปแล้วก็ ติดตั้งก๊อกนะครับ ปึ๊บหัน ท่อน้ำมันเข้าขึ้นด้านบน จะไม่เหมือน อ่า สี่จังหวะนะครับสี่จังหวะท่อน้ำมันจะหันลงด้านล่าง ปึ๊บเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็คือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เดี๋ยวไม่ตัดต่อเลยคลิปยาวๆให้ดูเลย ลูกชักก็ล้างน้ำมันหน่อยนะครับลูบตามเข็มน้ำมัน ชุดนี้ก็ประกอบเข้าไว้เลยนะครับเดี๋ยวเข็มมันจะไปกระแทก โดน อะไรทำให้เข็มมันคด ประกอบเข้าไป อ่า เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็จะเดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็ให้น้ำมันไหล ดูก่อน ในท่อมีสิ่งสกปรกไหม น้ำมันผสมสองทีก่อน น้ำมันมาแล้วนะครับ สองทีก็แล้วแต่เราจะใช้นะครับ น้ำมันประมาณเท่านี้นะครับ สองที หนึ่งฝา ผมจะใส่สองทีฝาครึ่ง นี่น้ำมันเท่านี้นะนี่ ก็ประมาณ ศูนย์จุดหก อะครับน้ำมัน ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เนี่ยก็จะเปลี่ยนสีไปเลยนะครับอันนี้ก็จะมีควันหนาๆนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ เราจะใช้ด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาประกอบตัวคาบูเข้ากันก่อนนะครับ นี่ มาสัมผัสเรียบสวยโอเค น็อตนะครับคาบูก็ เกาะเข้าไปเลยนะครับ ท่อน้ำมันอย่าลืมใส่นะครับ ใส่ท่อน้ำมันก่อน หัวมันจะติดจะขัด แต่มาดูกันว่าจะติดไหม ถ้าไม่ติดก็ต้องดูตัวอื่นด้วยครับ ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้ยังไม่ยังยังจะยังไม่เติมน้ำมันนะครับ จะเติมน้ำมันไว้แล้วก็ดู หัวเทียนก่อนนะครับจะดูหัวเทียนก่อน อ่ะโอเคนะครับ ก๊อกเราเปิดไว้อยู่แล้วนะครับน้ำมัน แล้วก็เติมเข้าไปเลยเติมเข้าไปไม่ต้องเติมเยอะก็ได้นะครับ เติมแค่ว่าให้มันสตาร์ทดูได้ครับ ใช้น้ำมันเปลืองเหลือเกิน เทหกหมด ก็มาถอดดู หัวเทียน นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งทางด้านนี้ ปึ๊บสว่างไหม พอดีบล็อกหาไม่เจอนะครับก็ใช้ประแจเบอร์สิบเก้านะครับ ของเครื่องตัดหญ้า ถอดนะครับ เทียน เช็คดูว่าไฟ ออกกลางเขี้ยวไหมนะครับ กดสวิตช์แล้วก็ดึงสตาร์ทดู อ่าออกกลางเขี้ยวปกตินะครับหัวนี้ เพจเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเตรียมหัวเทียนมาอย่างดี ปึ๊บโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะสตาร์ทดูกันแล้วนะครับว่าจะติดหรือเปล่าจะติดหรือจะแห้ว อ่าเหมือนน้ำมันจะซึมที่ท่อนะครับน้ำมันจะซึมที่ท่อนะครับ เราต้องเปลี่ยนสายน้ำมันด้วยนะครับน่าจะได้เปลี่ยนสายน้ำมันเช็คน้ำมันที่ถ้วยคาบูก่อนนะครับ น้ำมันลงมาหรือเปล่า ปึ๊บอ่ามีน้ำมันนะครับมีน้ำมันซึมโอเค นะครับน้ำมันออกมาปกติ อ่าน้ำมันล่อนิดนึง อ่าน้ำมันล่อก่อน จะได้ไม่ต้องปิดโช้ค โอเคนะครับก็ สตาร์ทดู อ่ะเดี๋ยวขอตั้งเร่งก่อน อ่ะ ก็ติดปกตินะครับโอเคนะครับก็เหลือเปลี่ยนสายน้ำมันเห็นไหมซึมลงมาเลย เรื่อยๆเลยนะครับ น็อกไม่อยู่นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนสายน้ำมันแล้วก็หา ตัวกรองใส่นะครับ โอเคอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดปกตินะครับแต่ดูเหมือน สองที่จะบางไปหน่อย ขอเติมอีกนิดนึง นะครับ เสียงเครื่องไม่ค่อยโอเค โอเคนะครับทีนี้ก็ฝากเท่านี้นะครับล้างคาบูเรเตอร์ของ เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะหาตัวกรองตัวอะไรมาใส่นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะไปทำอะไรก็ รอติดตามชมกันอีกทีนะครับผม คลิปนี้ถ้าเกิดเป็นความรู้ให้ใครก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปทำอะไรก็ รอติดตามชมนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ